หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ตัดสินให้เขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเขมรก็มีรอยร้าวเพิ่มขึ้น หลังจากที่เคยรบกันมาหลายหนในประวัติศาสตร์ โดยดูได้จากการตั้งชื่อเสียมเรียบ ที่แปลว่าสยามแพ้ราบคาบในกัมพูชา รอยร้าวครั้งใหม่เริ่มจากกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยไม่สนใจคำประท้วงจากฝ่ายไทย จนนำไปสู่การนำเรื่องขึ้นศาลโลกอีกหนโดยฝ่ายเขมร ซึ่งยังยืดเยื้อไม่จบ หลังจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ความดูแลของพี่ชายที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับสมเด็จฮุนเซนขึ้นมาบริหารประเทศไทย ข่าวการทะเลาะก็จางไปจากสื่อ ความสงบนี้เป็นความสงบถาวรจริงหรือ กัมพูชาหยุดการขับเคลื่อนเรื่องพรมแดนในระดับโลกแล้วหรือไม่ โลกและอาเซียนมองข้อพิพาทนี้อย่างไร และหวังให้จบแบบไหน
เดือนเพ็ญ เดือนเห็น พระชาจันเมืองมีนาเย็นชื่นน้องยาเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยงาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ World Wide What นะครับโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกของเราใบนี้และคนไทยซึ่งอยู่ในโลกใบนี้ในฐานะพลเมืองโลกนั้นจะปรับตัวและทำตัวอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของโลกาภิวัตน์ที่กำลังเข้ามาใกล้เราทุกขณะทุกขณะเราไม่สามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยที่ไม่สนใจหรือไม่มีเอี่ยวกับใครได้ขณะเดียวกันการมีเอี่ยวจะอยู่อย่างไรไม่ให้ครอบงำถูกครอบงำและก็ถูกกำหนด ยุทธศาสตร์ทิศทางในการพัฒนาประเทศนั้นก็ต้องมีจุดยืนของตัวเองด้วยนะครับและนอกจากแขกรับเชิญที่มาคุยกันในวันนี้แล้วท่านผู้ชมก็สามารถมีส่วนร่วมในการร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับกับรายการของเราด้วยนะครับวันนี้เราขอบคุณน้องๆวงคอร์สนะครับทั้งสองท่านเพลงเดือนเพ็ญ ใช่ไหมฮะเพลงเดือนเพ็ญก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเราอยู่ในโลกใบเดียวกันเรามองเห็นพระจันทร์ดวงเดียวกันนะฮะและแขกรับเชิญท่านแรกนะครับท่านกสิทธิ์ ภิรมย์ครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเอกอัครราชทูตหลายต่อหลายประเทศครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับท่านกสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเชิญครับท่านที่สองนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกครับสวัสดีครับอาจารย์รัชดานะครับวันนี้ก็มาในฐานะคนรุ่นใหม่ๆนะฮะที่มีความรู้มากมายทีเดียวท่านที่สามนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและคุณภาพคนนี่นะครับวันนี้คุยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดใกล้เรามากใกล้จน ไม่รู้ว่าจะอบอุ่นหรืออึดอัด <laughs> นะครับที่อยู่ด้วยกันนะฮะหรือว่าเป็นธรรมดานะครับเหมือนกับถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงบางทีก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องพัฒนาร่วมกันร่วมมือกันและผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงประเทศกัมพูชานะครับก็เป็นประเทศหนึ่งที่หลายคนรู้สึกว่าประทับใจเวลาที่ไปท่องเที่ยวไปเดินทางแล้วก็ได้ซึมซับสัมผัสอารยธรรมที่มีความคล้ายคลึงและก็คู่ขนานสอดคล้องกับสังคมไทยไปอย่างมากทีเดียวนะครับแต่ในขณะเดียวกันหลายต่อหลายสิ่งหลายอย่างช่วงนี้รู้สึกข่าวคราวเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาจะค่อนข้างเงียบมากเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าดีกันแล้วจนขนาดที่ว่าไม่มีปัญหาเลยหรือว่ามีปัญหาแต่ไม่ถูกนำมาเปิดเผยรายการนี้เราจะเปิดเผยนะครับในทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองครับถามท่านกสิทธิ์ก่อนนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำอะไรให้กับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ขอขอปูพื้นนิดนึงก่อนนะฮะว่าเรา
ครับ
ร่วมมือกับกัมพูชาเนี่ย ประมาณสักสี่กรอบด้วยกัน
อืม
คือที่เรียกว่าทวิภาคีหนึ่งต่อหนึ่ง ไทยกับกัมพูชา
ใช่กัมพูชาครับ
แล้วเราก็มีข้อตกลงมีคณะกรรมาธิการร่วมระดับต่างประเทศระดับการค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
อืมเอ บีซี ครับอืม อืม
รวมทั้งในเรื่องของการปักปันเขตแดน
กับ
นะครับส่วนกรอบที่สองก็คือเราและกัมพูชาต่างเป็นสมาชิกของอาเซียน
อาเซียนด้วยกันอืม
นะฮะแล้วก็อาเซียนจะต้องแปลงสภาพจากสมาคม
อืม
ที่อยู่กันหลวมๆจะมาเป็นประชาคมอาเซียน
อืมเป็นหนึ่งเดียวกันอืม
คือเริ่มมาเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าแปด
แปดครับ
อันที่สามเรากับมากัมพูชาก็อยู่บนแม่น้ำโขง
โอ
เพราะฉะนั้นก็มีการร่วมมือกันในกรอบของลุ่มแม่น้ำโขงโดยเฉพาะตอนล่างนะฮะหรือว่าในกรอบของที่เรียกว่า
้ จีเม็กฮะ กับ
จี เอ็ม เอสนะฮะ
เจ เอ็ม เอส ครับอืม
ที่ประชุมสุดยอดของแม่น้ำโขง
อืม
ที่มีจีนเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการที่จะมีความคิดที่จะให้มีการพัฒนาพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต
อื ม
ระหว่างลาวกัมพูชาและไทย
โอ
ที่มีอาณาเขตติด้ต่อกันเพราะฉะนั้นคือ
นี่คือสี่กรอบใหญ่ๆอืม
สามสี่กรอบใหญ่ๆที่เราร่วมมือกันอยู่ นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือการที่ กัมพูชาเป็นประเทศที่มาเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนทีหลังเนี่ย
ครับ
ภายในอาเซียนมันก็มีคล้ายๆกับกฎเกณฑ์หลักการว่าประเทศ สมาชิกของอาเซียนรุ่นเก่าหกประเทศ
ครับ อืม
จะต้องช่วยพัฒนาประเทศรุ่นใหม่คือพม่าลาวเขมรแล้วก็เวียดนามให้ระดับ
อืม อีกสี่ประเทศ อืมความเหลื่อมล้ำ
ของการพัฒนาให้มันลดน้อยลง
น้อยลงไปครับ
เรียกว่าอาเซียน Initiative นะครับ
โอ้
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็ สำหรับประเทศไทยเอง ในช่วงประมาณสิบห้าปีเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา เราได้เปลี่ยนสถานะจากประเทศที่รับความช่วยเหลือมาเป็นประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือ
อืมเป็น donator ไป
นะฮะเพราะฉะนั้นเดิมมันมีกรมวิเทศสหการ
ครับ
สังกัดสังกัดสำนักนายกและตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานว่าด้วยความร่วมมือ นะสังกัดกระทรวงการต่างประเทศคือย้ายมาแล้วมันก็มีงบประมาณประมาณปีหนึ่งประมาณสักสี่ร้อยล้านบาท
อืม ครับ
ที่เราจะให้ช่วยความช่วยเหลือกับประเทศกำลังพัฒนาหรือเพื่อนบ้าน
อืม อืม
ในการพัฒนาประเทศของเขาแล้วมันก็มีงบอีกก้อนหนึ่งนะฮะประมาณสักห้าร้อยล้านบาทเป็นงบงบที่จะใช้เป็นฐานในการที่จะให้เงินกู้ผ่อนปรน
ครับ อืม
กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ที่กระทรวง
อืม การต่างประเทศ
การ การคลังครับ
อ่ะการคลังอ๋อครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็มีเครื่องมือกลไกในการที่จะดำเนินความ
รวมแล้วเก้าร้อยอ่าของต่างประเทศสี่ร้อยของการคลังห้าร้อยครับอืม
ฮะฮะรวมแล้วนะฮะครับ ฮะประมาณนั้นนะฮะแต่มันเป็นเงินกู้อาจจะเพิ่มเพิ่มขึ้นได้ตามไอ้ปริมาณหรือจำนวนของของของโครงการนะครับ
ครับ อืม ความต้องการอืมครับ
คราวนี้ ช่วงของรัฐบาลอภิสิทธิ์นั้นผมก็ไปเป็นไปกัมพูชาเป็นประเทศแรก
อืม
เพื่อไปแนะนำตัว ผมก็พูดกับท่านฮุนเซนแล้วก็บรรดาผู้นำของกัมพูชาสองสามประโยคหลักๆด้วยกัน คืออันที่หนึ่งคือความมั่งมีและมั่งคั่งของกัมพูชาคือความมั่งมีและ
มั่งคั่งของไทยด้วย
มั่งคั่งของเราเพราะมันอยู่ติดกัน
นี่อ่าฮะ
นะครับและสองเรามุ่งมั่นในการที่จะช่วยกัมพูชาในการพัฒนาประเทศ
ครับ
โดยเงินช่วยเหลือหรือว่าเงินกู้ ต่างๆเหล่านี้เพราะว่าถ้าเผื่อเขายิ่งเจริญเท่าไหร่ประเด็นปัญหาของอาชญากรรมข้ามชาติ
อืมเรื่องยาเสพติดอะไรก็จะลดลงครับอืม
ค้าคนเถื่อนได้มันก็จะ ลดน้อยลง นะครับแล้วก็บอกว่าอีกประเด็นหนึ่งคือเราไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
รัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์นั้นมาเพื่อต้องการที่จะมาทำนุบำรุงความผาสุกของคนกัมพูชาของไทย
ครับ
ส่วนประเด็นปัญหาที่มีอยู่นั้น
อืม
นะฮะจะต้องแก้โดยสันติวิธีโดยการเจรจา
อืม
แล้วก็สิ่งใดที่มันไม่ถูกต้อง เราต้องทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญของเรา
อืม
ผมก็ยกตัวอย่างเรื่องในเรื่องของแถลงการร่วม
ครับ
ว่าโดยการพัฒนาพื้นที่รอบๆปราสาทพระวิหาร
ครับ
ว่าเรามาดำเนินการเรื่องนี้ต่อจากรัฐบาลที่แล้วไม่ใช่ว่าเราต่อต้านฮุนเซนหรือหรือกัมพูชาแต่เพราะมันผิดกระบวนการกฎหมายไทยโดยเฉพาะในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม ครับ เก้าสิบที่ต้องเข้าผ่านรัฐสภา
ก็พยายามจะให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาภายในของเราให้มันถูกต้อง
อืม อืม
และในการการการแก้ปัญหาให้มันถูกต้องภายในเนี่ยมันก็ต้องไปปรับอะไรฮะ
อืมข้อตกลงร่วม
คำมั่นสัญญาที่ได้มีกับทางฝ่ายกัมพูชาไปแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ได้พูดมาตลอดเวลา
อ่า กัมพูชาครับ อืม
นะอันนี้ก็ขอปูทางซะก่อนว่าเป็นมาอย่างไรครับ
ครับ ในในสี่กรอบใหญ่ๆเนี่ยนะครับเอ่อก็เห็นความร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเอ่อถ้าได้ติดตามเนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนั้นก็มีการอนุมัติโดยมติของคณะรัฐมนตรีในการที่จะไปช่วยสนับสนุนเรื่องการศึกษา
ฮะ ครับ
และรวมทั้งเรื่องถนนหนทางด้วยใช่ไหมโดยเฉพาะองค์อุปถัมภ์สำคัญยิ่งก็คือองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องของมหาวิทยาลัยของกัมพูชาผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ มหาวิทยาลัยด้วยไปตั้งโรงเรียนด้วย
กัม ไปตั้งโรงเรียนด้วยดูแลมหาวิทยาลัยแล้วก็เชื่อมต่อความสัมพันธ์ต่างๆ
ครับ ฮะ ครับ
ท่านจะเล่าถึงเรื่องของผลงานหลักๆที่พอจะทำให้คนได้นึกย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่า เออทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วมีความคืบหน้าความก้าวหน้าไปมากมาย
ฮะก็เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เรามีกฐินหลวงไปทอดที่วัด
อื
ของกัมพูชา
ม
นะครับนี่เรื่องของระดับ ประชาชน
ครับ
แล้วก็ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาประมาณแปดร้อยกิโลเมตรเนี่ย
อืม
ชาวกัมพูชามารักษาฟรี
อืม
ที่โรงพยาบาลแล้วก็สถานคลินิกตลอดแนวชายแดน
อ
นะคืรับอันนี้นี่เพื่อให้ทราบที่ด้วยแล้วเราก็ในหลายๆรัฐบาลก็มีความต่อเนื่องไปช่วยสร้างถนน
ม อืม
เข้าใจว่าเบอร์หกสิบแปด ถนนที่สี่สิบสอง
อืม
นะฮะไปลงทุนให้ความช่วยเหลือ ต่อต่อกัมพูชาให้ทุนการศึกษา
อืมครับ
ทุนฝึกอบรม
ครับ
นะครับต่างๆเหล่านี้ โดยตลอดเวลานะฮะเป็นนโยบายอันแน่วแน่ของหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาในการที่จะช่วยให้กัมพูชาพัฒนา
อืม
นอกจากนั้นเราก็มีข้อตกลงพิเศษที่เรียกเป็น เอ็ม โอ ยู
อืม
ว่าโดยการที่รัฐบาลไทยจะรับแรงงานกัมพูชาจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนมาทำงานที่ประเทศไทยให้มาเข้าสู่ระบบ
อื ม ครับ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกาว่าด้วยการว่าจ้างแรงงาน ระหว่างประเทศนะฮะนอกจากนั้นแล้วเราก็มีการส่งเสริมให้ระดับผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ระดับแม่ทัพนายกองของสองสองฝั่งของเขตแดนนั้นได้มีการพบปะกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะกระชับความสัมพันธ์ตลอด แนวแนวชายแดน
ครับผม
นะครับนี่คือที่ไปที่มาแล้วมันก็มีโครงการค้างอยู่อันคือการที่จะสร้าง เขื่อนแล้วก็ทำไฟฟ้าที่บนแม่น้ำสตรึงมานำ
ครับ
อันนี้ติดกับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็แล้วก็ตราด
ครับทิ้งท้ายช่วงนี้สั้นๆนะครับท่านปัญหาที่ค้างคาอยู่ตอนนี้เรื่องของ
ฮะ
คำพิพากษาศาลโลกสองห้าศูนย์ห้าเรื่องการปักบันเขตแดนเออนี่เป็นกรอบใหญ่ๆที่เป็นปัญหาที่ต้องต้องใช้เวลาในการคลี่คลายกันต่อไปและเรื่องอื่นๆมีไหมครับ
ก็มีเรื่องของ ข้อพิพาททางพื้นที่ในทะเล
อืม อืมที่เกาะกงครับครับ
ที่อ่าวไทยด้วย นะฮะแต่ทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
อืม
ด้วยเพราะว่าในระยะหลังๆนั้นการที่ทางรัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยถือหาง
อืม
พรรคหรือว่ากลุ่มการเมืองของไทย เท่ากับเป็นการแทรกแซงในกิจการภายใน
ครับ
หรือการให้ที่พักพิงต่ออะไรผู้ที่ทำผิดกฎหมาย
อืม
นะแล้วมันก็มีข่าวว่ามีการฝึกอาวุธหรือไม่มีการระดมคนกันในกัมพูชาคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันค่อนข้างจะสวนทางกับแนวโน้มของโลก
อืม อืม
ที่ประเทศจะต้องแก้ปัญหาด้วยโดยสันติและสองไม่แทรกแซงในกิจการภายในของของกันและกัน
ร่วมมือกันเปิดเผยโดยนิติ นิติธรรมนิติรัฐ ครับ
และที่สำคัญเราก็มีเรื่องของกฎบัตรของอาเซียน
ครับ
นะที่มันได้กำหนดไว้ว่ามันจะต้องร่วมมือกัน
อืม
นะฮะยุติข้อพิพาทโดยสันติวิธีไม่ไม่แทรกแซงในกิจการภายในมีอะไรต้องปรึกษาหารือกัน
ครับ
นี่มันก็เป็นเป็นที่ไปที่มากันอยู่แล้วมันก็คาใจกันอยู่ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือต้องชำระประวัติศาสตร์
ครับ โอ้ครับ
เพราะว่าหนังสือเรียนของเราก็ดีบอกเขมรเป็นกบฏ
อืม
ส่วนทางเขมรก็บอกว่าเราเข้าไปครอบครองนครวัดตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสามอะไรพวกนี้มันไม่จบไม่สิ้น
อืม
แล้วมันก็มีนักการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเอาเรื่องในอดีตมาเป็นอะไรฮะนโยบายการเมือง
อืมเป็นเงื่อนไขเป็นเออครับ
เป็นเรื่องของการคลั่งชาติรักชาติแล้วก็มีการที่จะอะไรก่อให้เกิดความตึงเครียด รังเกียจรังชังกันไม่ไม่ไม่จบไม่สิ้นอันนี้เราต้องข้ามตรงนี้ไป
อืม
นะฮะ
อืมครับผมเอาละครับพักสักครู่นะฮะทุกเรื่องที่คุณสงสัยทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะรับฟังและก็ติดตามได้ที่นี่เท่านั้นนะครับในช่วงเวลาตอนนี้ไปสักครู่ครับ
ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักกล่าวห่วงดวงใจ ของข้านี้ไป บอกเขานั้นนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย